นี่ท่อนเลขเพิ่นมีหนึ่งสองสามสี่ห้ามีอยู่ห้าท่อนเห็นเงา ผมมองเห็นเงาตรงนี้นะครับผู้ชมนี่
อุ๊ย
พี่พี่ นี่ตัวเลขนะพี่ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมวิโสพรน้องนาเดียนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาที่ นะครับผมแม่ตะเคียนกลางเกาะนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามาขอโชคลาภ นะครับผมกราบไหว้ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมกับแม่ตะเคียนนะครับผมสถานที่ตรงนี้เคย ให้โชคให้ลาภนะครับผมท่านผู้ชมครับ ก็ที่ผ่านๆมาก็มีชาวบ้านเขาถูกและผมก็ได้มาติดตามตลอด นะครับผมงวดเมื่อเอ่องวดเมื่อวันที่หนึ่งที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็ที่ผมมาขอก็หลุดไปนะท่านผู้ชมครับแต่ไม่เป็นไรครับผมงวดนี้เดี๋ยวเราเอาใหม่ นะครับผม ลองดูใหม่นะท่านผู้ชมครับสำหรับแม่ตะเคียนกลางเกาะนะครับผมเผื่อ แม่ตะเคียนให้โชคให้ลาภเราช่วงก่อนที่จะถึงสิ้นปีนะครับท่านผู้ชมครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ชมอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้วยเด้อนะครับผมภาพเสียงชัดหรือเปล่า นะครับ มาขอคือเก่าแล้วมื้อนี้ งวดว่าหันแต่เฮามาขอกับว่าเขานะมีเนาะ ครับผมไม่เป็นไรนะผมก็ เรื่องของโชคลาภนะครับผมแล้วแต่อาจบ่ถึงเวลาก็ได้ วันนี้อาจจะเป็นของเราก็ได้ วีแต่ว่าแปลกด้วยวิหม้องนี้วิ เพิ่นมีพระมาไว้ในต้นโพธิ์นี่คืออีหยังวะ
ฮะ
นี่ไหมพระพุทธรูปไหม จะเป็นต้นภูมิเจ้าที่บ่ ไม่เอาเซียนพระนะผู้ชม พระหัวขาด
เดี๋ยวเอาค้างไว้
เนาะ พระ
โอ้เจ้าที่
เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ฮึ
มีคนมาขอโชคเด้อ
ใส่
มาหาคำพูดมานำ
นี่ครับท่านผู้ชมครับสิ่งสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ ไปดิ
แม่เพิ่นขออยู่นี่เด้
อ๋อโอ้เพิ่นขออยู่หม้องนี้บ่
แม่น
เท่านางผิดหม้องบ่
ถ้าบ่ขออยู่นี่เลาขอบ่
เปลี่ยนสถานที่เมืองใหม่เบิ่งเนาะ
เราจั่งไปลูบแป้งอยู่นี่คือกันเนาะ
แม่น
ลูบแป้งหรือว่าไปส่องตัวเลขอยู่ถ้าเผื่อเพิ่นให้โชค
อ๋อเพิ่นแต่งคำหมากคำพูมาขอเลขเนาะ
เป็น เป็นตะคนโตะโอ้ โตะตะเคียนแบบต้น โตอันนั้นเลย แหลกเลย
เนาะแต่แต่
แม่
เกิดว่าต้นหลักของเพิ่นอยู่นี่
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็คือเพิ่นที่เพิ่นไปนิมิตฝันเพิ่นเพิ่นขุดขึ้นเพิ่นเอาขึ้นมาจากน้ำเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นโยกออกมาจากน้ำครับผมตัวนี้เป็นตะเคียนที่ไปเข้าฝันนะท่านผู้ชมครับที่เพิ่นมีโชคไงจะว่าเดี๋ยวมาเทพื้นนี่แหละ นี่นะครับผมที่ผมเคยบอกว่าแม่ตะเคียนตรงนี้คือให้โชคให้ลาภแม่นแล้วก็ถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ โอ้เพิ่นมาทำความสะอาด
ปูสาดเลยเนาะ
ตัวนี้เขาเก็บขึ้นให้เพิ่นได้เพิ่ง
เอาขึ้นเลยก็ได้
วีมาเขียนในผู้หญิงเอาน้ำว่างกันก็ได้
เดี๋ยว เอาเป็นไปกิน
นี่นะครับท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวหยิบชุดแม่ตะเคียน แล้วเดี๋ยวงวดนี้ต้องเอามาขอเพิ่นไว้เนาะ
ค่ะ
ห้าเลขเพิ่นเขาเดี๋ยวถวายชุดไทยให้แม่เนาะ
หาเลขเขา
เดี๋ยว ถ้าเลขเขานะครับผมเดี๋ยวผมจะขอแม่ตะเคียนให้ เอฟ ซี เลยนะครับผม เดี๋ยวทำความสะอาด
ปิว
นะครับก็ โอ้โหแสดงว่า ว่าแม่นงวดที่แล้วมันถืออยู่บ่เหรอ บ่มีคนให้ถามเลยนี่ นะครับท่านผู้ชมก็ไม่แน่นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาส่อง ตัวเลขด้วยนะครับผมวันนี้ที่ ตะเคียนตรงนี้นะครับผมเพราะทุกครั้งเรามาขอกันที่นี่นะท่านผู้ชมครับมุมนี้เลย นะครับท่านผู้ชม เอาชุดขึ้นเนี่ยเพิ่นเรียบร้อยเนาะชุดนั้นมันหล่นลง แสดงว่าลมแรงนะท่านผู้ชมครับลมลมจะพัดลม นะครับสังเกตดูแล้วนะครับผมผมว่าแม่ตะเคียนน่าจะชอบชุด ไทยสีแดงนะครับผม
เพราะว่าเพิ่นมีโชคบ่เพิ่นก็ได้สีแดงมาให้
แม่นพี่
ให้แต่สีแดงเลยนะ
พี่งวดว่าหันน่ะที่เข้ามา มี เอฟ ซี เพิ่นเห็นเลย
เห็น
เห็นเป็นผู้หญิงผมยาว
อืม
ช่วงเขาทำพิธีนะ เห็นเป็นผู้หญิงผมยาวยืนดูนะท่านผู้ชม
เพิ่นอาจ อืม จิตเพิ่นเนาะจิตเพิ่นกับแม่ตะเคียนอาจสิแบบ
หอยบัวแน่ได้เนาะแม่น
อันนี้กันไหม
เพื่ออาจจะสื่อสารเห็น เอฟ ซี อาจจะมองเห็นนะครับผมแต่ว่าผมไม่เห็นนะครับผมวันนั้น นี่ครับชุด มีชุดมาใหม่ล่าสุดบ่หลังจากที่เข้ามา
ก็ไม่อยู่นี่แหละ นี่แหละในสองสุดนะ นี่ตัวนี้แหละตัวใหม่สุด
อืม
ตัวนี้ตัวใหม่สุด แต่ว่าไม้กวาดเอาไม้กวาด
อืม
เอาไม้กวาดมากวาดก่อน
ไม่กว่าที่เท่ามาไว้ให้เพิ่น
นี่เด้ เขามานี่เย็นเนาะ
แม่นครับ
เย็นเยือกเยือก
ถ้าใครอยากจะเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ ตะเคียนที่เอาขึ้นจากน้ำพร้อมๆกับท่อนนั้นนะครับผม ตัวนี้ท่อนเล็กเพิ่มมีหนึ่งสองสามสี่ห้ามีอยู่ห้าท่อนเล็ก นะครับผมเผื่อใครอยากจะตีเป็น ตัวเลขนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนมุม นะครับไปขออยู่ที่ ต้น เจ้าแม่ตะเคียน นาชิ
ต้นรักเพิ่นเลย
ต้นรัก แม่นครับผม เอาตรงนั้นเลยนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไป บอกกล่าวด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวให้วิกวาดก่อน นะครับเห็นว่าไม่กวาดถ้ามีประโยชน์เห็นว่าเอามาไว้นี่เพิ่งพอได้กวาดได้ยัง
แต่ว่ามดทั้งหลายนี่ มดแดง เยอะมาก
ท่านผู้ชมผมมายืนตรงนี้ผมมีความรู้สึกว่าขับข่ายขับข้าว่า เหมือนพยาให้ขอมือนี้อีหลีเลยวิ
อืม
นี่เหมือนแม่ตะเคียนอยากให้ผมขออยู่ตรงนี้นะครับผู้ชมนี่
ความรู้สึกเป็นจั่งใดบ่สัก
แม่นความรู้สึกแบบ แบบให้มาบอกกล่าวเพิ่นอยู่นี่แต่ว่าให้มาเบิ่งเลขอยู่หม่องนี้จังซี่ไหม
อืมแม่ก็เพิ่นยืนสี่บอก
เออเหมือนกับ เป็นความเชื่อนะท่านผู้ชมนะครับผมผมมีความรู้สึกงั้นจริง ถ้าแม่นถ้าแม่นเปรียบเสมือนคนก็อายุหลายปีเนาะผู้ผู้เฒ่าที่ว่าผู้รักผู้ใหญ่
ค่ะ ต้นรักเพิ่นเลย
ผู้รักผู้ใหญ่ก็แม่เออแม่น
ต้นรัก
อ่ะโอเคท่านผู้ชม
แต่เราก็ไปขอแต่อยู่หม้องหั้นเนาะตอนนั้นเพราะว่าเป็นต้นไม้ขึ้นมานะ
แม่นเฮา เฮาก็บ่ฮู้เนาะ อ่ะเดี๋ยววิเตรียมของเดี๋ยวจะตั้งกล้อง นะครับเดี๋ยวจะได้บอกกล่าวแม่ตะเคียนด้วยกัน สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทุกท่านเลยนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภกันที่นี่
สวัสดีค่ะ
นะครับผมเจ้าแม่ตะเคียนกลางเกาะหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนนิลาวันนะครับตรงนี้ส่วนแม่ตะเคียนตรงนี้น่าจะเป็น
ค่ะ
ปู่ย่าตายายแม่ตะเคียน
อืม
นะครับผมคิดว่านะท่านผู้ชมเพราะว่า เรามาเราไม่เคยขอตรงนี้สักทีนะครับผมขอแต่มองหัน
ไปขอแต่หม้องหั้น
แม่นครับผมเดี๋ยววันนี้บอกกล่าวเพื่อนมันนี้จุดธูปมันนี้เดี๋ยวค่อยไปส่องตัวเลข
ค่ะ
ตรงนั้น
ตรงนั้น
นะครับท่านผู้ชมผมนั่งดูตรงนี้คลับคล้ายคลับคาเหมือนหน้าคนนะท่านผู้ชม
อืม
นี่ตรงนี้เลยมุมนี้เดี๋ยวผมจะเอา
แล้วก็ ไอ้หวยเคยออกอยู่หม้องหั้นเดะว่าซั้น
แมน
ที่คนเขาส่องเบิ่งออกเด้อหม้องหั้นน่ะ
เหมือนเหมือนใบหน้าคนจริงนะท่านผู้ชม
อืม
นะครับของงวดนี้สิบหกธันวาคมนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยว เรามาจุดบอกกล่าวตรงนี้ นะครับแล้วก็ จุดเลขธูปตรงนี้เลย
ค่ะ
แม่นครับผมหลักคอยมาสองเลขตรงนี้ แล้วงวดนี้ผมจะเป็นคนขอกับแม่ตะเคียนเลยว่าถ้าเลขเข้าปุ๊บเดี๋ยวเราจะนำชุดไทยมาถวายแม่
ค่ะ
ขอให้แต่แม่ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี ของช่องบ่าวศักดิ์คักโลดทุกสุภูสุคนให้เพิ่นมีโชคมีลาภนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเดินทางมาที่นี่เพื่อจะมาถวายชุดไทยพร้อมด้วยน้ำแดงน้ำอะไร
ค่ะ
ซ้ำขอเพิ่นไว้เดี๋ยวว่าบนกับว่าแม่นขอปากไว้บอกปากไว้
อืมบอกบอก บอกเพิ่นไว้
แม่ครับผมอยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับแม่ตะเคียน
บอกกล่าวแม่ตะเคียนไว้ว่าถ้าแม่ตะเคียนให้โชคถูกและปัง
แม่น แม่น
เอฟ ซี มีโชคมีลาภก็สิได้นำชุดไทยมาถวายค่ะ
เดี๋ยวจะ แม่นครับผม ว่าว่าเราคนลุก
อืม แสดงว่าแม่รับรู้เพิ่นต้อง
ตอน ตอนทีวีเก็บชุดไทยขึ้นที่ว่าวีคือบ่เก็บขึ้นแนวที่นี้อย่าบ่ได้คือเป็นวือๆว่าๆแม่ท่านผู้ชมเหมือนกับผมเป็นผู้ชายมันเพิ่นสิบ่ให้หยิบแหมมันเพิ่นดลบันดาลให้ผมบอกว่าให้วีหยิบอ่ะ
อืม อืม ก็คือ มามื้อนี้คือวีสิเป็นคนจับธูปเองเด้อ
แม่นเดี๋ยวให้วีเป็นคนอันนี้เองนะท่านผู้ชมนะครับก็นะครับผมไปเดี๋ยวเรามาบอกกล่าวแม่ตะเคียนด้วยกันนะครับผม
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
หลอดก็บ่ได้เอามา
เดี๋ยววันนี้ให้ให้วีเป็นคนเขย่าเลขธูปเด้อขอให้แม่ตะเคียน
จับเอาเลยแหละ
ตรงนี้เป็นที่ที่มีร่องรอยคนมาจุดธูปบอกกล่าวแม่ตะเคียนด้วยนะครับผมเพิ่นน่าจะมีโชคมีลาภนะท่านผู้ชมดูๆแล้วนะครับหมดแดงเลยอ่ะเดี๋ยวผมมาขึ้นถวายเลยเนาะ
มื้อนี้มีน้ำอบน้ำหอมมานำเด้อ น้ำอบน้ำหอม
แม่นะเฮาสิได้ทาให้เพิ่นเนาะ
ไปบอกกล่าวเจ้าที่เพิ่นก่อนจักคราว
น้ำอบน้ำหอมนะ
รับธูปไปนำแหน่ คนละ คนละเก้าดอก
มดแดงมดแดง
มดแดงหลายหลาย
น้ำอบน้ำหอมมาให้แม่นะพ่อเดี๋ยวสิทาให้แม่นะขอตรงๆนะแม่เด้อกว่านี้สามตัวตรงๆโลดแม่เอ้ยเอาอีกเทื่อนึงมาละแม่เอ้ยรางวัลใหญ่ๆให้
โอ๊ย
เอฟ ซี เพิ่นได้รวยยกช่องบ่เป็นหยังแม่เอ้ยได้ได้ชุดไทยชุดหยังก็สิหามาให้ตัวแม่แต่ผมจะเอาสีแดงมาให้แม่เด้อชุดไทยนะครับถ้ามีโชค
ที่สิ่งสถิตสถานที่มา
ห้า
ใจช่วยให้ทุกทั่ว
หกเจ็ด แปดเก้า
เพื่อพอเพื่อทางเพื่อผู้รู้ให้อ่านมาขอโชคขอลาภขอมาคุณค่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่มาเกิดผู้ใต้ผู้ข้าพเจ้ามาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนสาธุ
โอเค
ควันลงให้แล้ว
ฮะ
คนเอาขึ้น ก็สิเอาขึ้นว่าถ้าปักธูปเด้
อ๋อ
ธูปนี่
ตัวเลขไปแล้วปักหมองใหม่มันต่างแห้ง
ฮะ
ไปปักหมองใหม่ แล้วจะหาหมองปักให้ ขอเลยวิขอถูกน้ำแม่เลย
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าไร่เจ้านาเจ้าป่าเจ้าสวนเจ้าห้วยเจ้าหนองเทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้สิงสถิตอยู่สถานที่แห่งนี้มื้อนี้อ่าบ่าวศักดิ์วิสุภาพร
เอาตัวสามตัวตรงๆโหลดเด้อ
พร้อมทั้ง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศที่เพิ่นรอคอยที่เพิ่นติดตามทางช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดมื้อนี้มาขอโชคขอลาภ ขอสามตัวนำแม่ตะเคียน ผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์ผู้มีเดชสามตัวในเลขธูปนี่ลูกหลานสิขอหยิบขอจับออกมาให้แม่นางตะเคียน พาลูกพาหลานจับออกมาเด้อสามตัวตรงๆให้เห็นชัดเห็นแจ้งเห็นจริง
พี่
ฮะ
เหมือนมีเงาคนยืนอยู่ตรงนี้
มองได้
ตรงชุดทีวีเอาขึ้นมานี่ฟังนี่
หรือว่า
ผมยาวๆเลยพี่
หรือว่าเพิ่นอยากให้เรา ไปถ่ายแล้วก็
ท่านผู้ชม นี่ผมนั่งอยู่ตรงนี้มันเบิ่งเงาๆแบบนั้นคือเส้นผมไหม
อืม
นี่ผมเห็นจริงๆนะท่านผู้ชมจะเป็นคนเดียวกันที่ เอฟ ซี เห็นช่วงนั้นไหม
บ่แน่บ่ซัก
เฮ้ยลมมาเลย
เฮ้ยลมมาเลย
เฮ้ยขนลุกเด้อพ่อแม่เด้อนี่พี่เอ้ย ท่านผู้ชม
แล้วก็ชุดที่นี่ก็ปลิวผิดปกติเดะ
เออนั่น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 
อืม
เห็นไหม
อ้าว เอา
เคยเห็นแต่ในหนังเลย ถั่วผมลงมาเลย
ลมอย่างแรง
เอ๊ะ
เนาะว่าหั้น
ชุดไทยชุดนี้ที่พี่เก็บขึ้นเมื่อกี้
ว่าหั้นบ่มีลมเนาะ
เหมือนกับยืนยิงสิไหมพี่
พอแต่เราบอกเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี
เหมือนไปยืนหันหลังไงเห็นแต่ผมตั้งหลังนี่ผมคือทิ้งสีเลยนี่
เออ เออ ก็แสดงว่าเพิ่นรับรู้แล้ว
เออเพื่อนรับหูเหรอ
เออเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพิ่นให้สามตัว หรือว่าเลขเข้าในนี่เลขธูปนี่
แมน
สิได้เอาชุด
เอาชุดไทยมา
ไทยมาถวายเพิ่น
แมนน้ำอบน้ำหอม
สิได้เปลี่ยนชุดให้ใหม่
ผ้าเจ็ดสีมาให้พร้อมเลย
อืม ค่ะ
เอาวิได้ยังเลยถูกแล้ว
อะ
บอกเพื่อน
ลูกหลานสิหยิบจับธูปอยู่ในกล่องนี่เด้อออกมาพาลูกพาหลานจับออกมาหยิบออกมาสิเป็นตัวใดให้เบิ่งคักๆได้บัดนี้
แต่ว่ามารอบก่อนน่ะมาตรงนี้วิ โต๊ะโต๊ะโต๊ะสั่นเลยเด้วิ
อืม
โต๊ะสั่นใส่เห็นต่อหน้าเลยเด้ตรงนี้ รอบว่างหันที่มาน่ะ อ่ะได้ถือนี่ก็ได้ปักธูปให้ อ่ะเดี๋ยวผมหาบริเวณที่ ปักธูปได้ นี่ก็เบาไป แถวทางล่างนี่ก็มันสิบ่แล้วง่ายติ
และละมันสูงอยู่ลมลมมาแล้ว
ได้อยู่เนาะ
เออ
โอเคนะท่านผู้ชม จุดเลย มานะท่านผู้ชมบอกกล่าวแม่ตะเคียนพร้อมๆกันเด้อนะครับผมขอตรงนี้เป็นครั้งแรก ไม่แน่ท่านผู้ชมครับอาจจะแตกสามตัวตรงๆเลยก็ได้นะท่านผู้ชมครับมาบอกกล่าวแม่ตะเคียนนำกันครับผม
จ้า
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณีพร้อมทั้งแม่ตะเคียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภูมิเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิตอยู่สถานที่ของบริเวณแห่งนี้ มื้อนี้ข้าพเจ้า บ่าวสาขาคโรจน์วิสุภาพรพร้อมทั้ง เอฟ ซี เด้
เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาขอโชคขอลาภเด้อแม่ตะเคียนแม่ย่าตะเคียนเฮานี่ล่ะ
อ
เออผู้ที่อยู่เป็นหลักอยู่หม่องนี้ เป็นเทื่อที่แรก
แม่ตะเคียนทุกๆนาง
แม่นทุกๆนางนำเลยเป็นเทื่อเทื่อแรกที่ลูกหลานเนี่ยมาขอหม่องนี้เด้อแม่เด้อขอเปิดโชคเปิดลาภขอรางวัลใหญ่ๆเด้อแม่เด้องวดที่สิฮอดนี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสิสิ้นปีแล้วเด้อแม่ขอให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้ เอฟ ซี นั่นเด้อแม่เด้อเพิ่นเด้อมีโชคมีลาภเด้ มื้อนี้ลูกหลานมามื้อนี้ก็มีน้ำแดงน้ำเปล่าน้ำหอมนี่ล่ะเพื่อสิมารดน้ำหอมให้แม่นำแล้วก็พร้อมด้วย สิขอจุดธูป เสี่ยงทาย มื้อนี้ก็ขอให้ได้สามตัวชัดๆสามตัวตรงๆแล้วก็ขออนุญาต
ขอให้ออกแล้วก็ขอให้ปัง
แม่น แล้วก็ขอซอง
ขอให้ดัง
ขอซองเลขน้ำเด้อแม่เด้อขอซองเลขอยู่น้ำอ่าต้นตะเคียนของแม่น้ำอยู่ทั้งข้างพุ่นละเออทั้งหลังพุ่นละจังได๋ก็ขอให้แม่ตะเคียนนี่รับหูรับทราบเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานสามตรงตรงๆเลยเด้อแม่เด้อสาธุ
สาธุ
เดี๋ยวต้นต้นตะเคียนต้นนั้นเขาจะลูบแป้งมีแป้งมานำบ่
นี่
แป้งก็มีเนาะเดี๋ยวเราไปลูบแป้งนะครับเอาตรงบริเวณที่ว่าเห็นเหมือนหน้าคนเด้อ
ตรงนั้นเนาะ
แม่ครับผมเดี๋ยวเราไป ลูบแป้งตรงที่เป็นเหมือนหน้าคนในระหว่างที่รอเลขธูป แต่ผมทำแม่งกับชุดตัวนี้แห้ง
ชุดไหนปิวอยู่เลย
แม่น
ชุด
หรือว่ามีอะไร
สีสีดินสีดินสีติงคิงอยู่เลย ชุดสีชมพู
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
อืม
นะครับผมท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปซองตัวเลขนะ ซองตัวเลขแม่ตะเคียนนะเดี๋ยวให้วีมาลูบแป้ง นะครับผมในระหว่างที่เรารอเลขธูปนะครับ อ้าว นี่ เดี๋ยวนะเรามาดูตรงนี้ผมนี่ท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่นี่พี่ เมื่อกี้เห็นอยู่หม่องนี้เลยเด้ นี่ไหม เห็นเงา ผมมองเห็นเงาตรงนี้นะครับผู้ชมนี่
อุ้ยยังขามผมบอกเลย
นี่ เห็นเงาอยู่ระหว่างระหว่างช่องไม้นี่ครับผมมันมีเส้นผมด้านหลัง เหมือนแม่ยืนเฝ้าชุดนี้อยู่ไหม
ก็บ่แน่ก็บ่ไม่แน่ ของแบบนี้ มีจริง
วิเอาชุดขึ้นมาเดี๋ยวเบิ่งหยังดีๆบ่
ก็บ่มีหยังได้ล่ะก็เบิ่งก็เอาขึ้นเลยแหม
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ มีตัวเลขนะพี่ เฮ้ยจับบ่ได้
อ๋อ
เฮ้ยท่านผู้ชมมีตัวเลขด้วย นั่นนั่นเห็นบ่
นั่นน่ะเห็นบ่เพิ่นดิ้นปกติเด้ชุดชุดนี้
ดิ้นเห็นบ่ท่านผู้ชม ตัวอื่นไม่เป็นไรนะครับผมแต่ตัวนี้นี่
ชุดนี้เพิ่นจะติงอยู่เลย
เออ มีตัวเลขด้วยครับท่านผู้ชม เห็นไหม นี่ เฮ้ย เหมือนเลขแปด
แต่ถ้ากลางคือเลขสามเลย
แมน แปด สามสองหรือเปล่า แต่ว่าแปดกับสองนี่ชัดเจนนะท่านผู้ชม
อ่า
แปดกับสองนี่ชัดเจนนะครับผม
แต่ทางกลางเนี่ยเป็นเหมือนเลขสาม
อืม
คล้ายๆ
ฮะ
คล้ายเลขสาม
โอ้โหท่านผู้ชมครับเลขโผล่ที่แม่ตะเคียนนะครับผม สุดจริงนะท่านผู้ชมครับสุดๆเลยนะครับผม เลขโผล่เห็นเห็นใช่ไหมท่านผู้ชมครับ
สาธุสาธุสาธุเด้อแม่ตะเคียน
เฮ้ยมีไผไม่เขียนอยู่บ่เขาสิไม่เขียนเห็นหยัง มันเหมือนกับ
มันเป็นเหมือนกับอีหยังมันมันถืกนะบ่าวศักดิ์
อืม
มันก็เป็นห้อยอ่ะ
แม่น อ่ะวิ ตามนั่นละ
ทาน้ำอบน้ำหอมให้เจ้าแม่ อืม อืม
เดี๋ยวให้วินะครับผมทาน้ำอบน้ำหอมนะครับผม
เด้อเจ้าแม่เอ้ย น้ำอบน้ำหอมที่แม่ชอบ
ตัวเลขนะท่านผู้ชมครับ แปดสามสองหรือเปล่า นะครับหรือว่าใครเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม เหมือนแม่อยากสื่อให้เรารู้ว่า อะไรยังไงประมาณนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้เรารอเลขทูบนะครับ
อ่ะลูบแป้งเลยเนาะ
อืมรูปแปลงรูปแปลงเดี๋ยวรอเลขทูบ
ลูบแป้งเข้ามาส่องนะ สาธุสาธุสาธุเด้อแม่ตะเคียนที่เจ้าซื้อได้ ลูบแป้ง ตาดีได้ตาบายตาลายเสีย ตาดีได้ตาร้ายเสีย
ไม่แน่นะเราชมไม่แน่นะครับ
มีคนเห็นตัวเลขอยู่ในนี้เด้ว่าซั่น
เขาอาจจะเคยเห็น
อืม
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมีผู้คนมาขอโชคขอลาภด้วยนะท่านผู้ชมนะครับผม
จ้ะเอาเลยจ้ะ
ครับเอาเลยครับผม เนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหเรามาเจอ อ่าเพิ่นมาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนเหมือนกันนะท่านผู้ชม นะครับ
แต่แค่พี่อยากได้ เลขธูปก็มี
เดี๋ยวเรามาลองดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม ตรงนี้
บ่ค่ะเอานำกันนี่ล่ะเอานำกัน
เอาบ่
ตรงนี้เนี่ยผมบอกว่า
<laughs>
อืมจะลูกโชคเขาโชคเขาโชคใครโชคมันเด้อ
หน้า น่าจะเหมือน
แม่นจ้ะอะ
แม่นติ
แม่นอะ ไม่ให้พี่
ผู้ชมครับดูดีๆนะครับผมผมว่าเหมือนเหมือนหน้าคนนะผู้ชม นะครับตรงนี้ที่ผมนั่งมุมนั้น
แต่เห็นเป็นเลขแปดตัวใหญ่แฮะ
อ๋อ
แปดสองอะไรไม่รู้นะ แต่ชัดๆมาแล้ว
อะไรนะพี่
แปดสอง
อ้าวแปดสองนะผมเลขทูปผมนะ
แปดสองเหรอ
ตัวหนึ่ง
อืมแต่ตัวนี้เห็นเป็นเลขแปดนะท่านผู้ชม
พี่
ไม่ติดอ่ะ
นะท่านผู้ชม เมื่อกี้เรากำลังขอโชคขอลาภอยู่นะครับผมก็มีพี่ๆเขาเดินทางมาจาก
ค่ะ
ห่างไกลนะครับผมเนาะก็มาขอโชคขอลาภกับ แม่ตะเคียนด้วยนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปส่องเลขธูปของเราแต่ที่แน่เราเห็นในภาพเมื่อกี้นะครับผม ในชุดไทยแปดสามสองหรือเปล่า
แปดสามสองแต่ว่าแต่ว่าชัดอีหลีคือแปดสอง
แปดสองนี่ชัดนะครับผม
อ่า
แล้วเห็นพี่เขาลองมาบอกว่าเมื่อกี้ธูปของผมตอนนี้แปดสองมาแล้ว
แปดสองมาแล้ว <laughs> จริงๆ
โอ้เหมือนแม่ตะเคียน
อึ้งนะถึงกับอึ้งเลย
อ่า
เออ
เลขในผ้าชุดไทยอะเนาะ
ในผ้าชุดไทยกับแปดสามสอง
เห็นมาตอนที่เขานั่งไหวเขาเห็นเหมือนผู้หญิงนั่งตรงนั้น
เออ ค่ะ
นะท่านผู้ชม
แล้วก็ตรงนี้ดิเป็นเลขแปดตัวใหญ่มาก
อืม
นี่ที่เรารูปแป้งนะนี่
นี่
เป็นเลขแปดเลยนะ
เลขแปดตัวใหญ่เลยนะท่านผู้ชม
เออ อืม ดูว่าพวกเราเห็นเป็นตัวใด
เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ดูนานๆนะครับ เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าผม ไม่ค่อยนิ่งแล้วก็แต่ตอนนี้ผมเห็นเป็นหน้าคนนะท่านผู้ชม ดูนะครับดูดู เห็นแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับโชคลาภงวดนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือว่ารัฐบาลไทยนะครับผม
ซูมชัดๆป่ะลองซูมให้ใหญ่ดิเต็มจอเลยเด้
ลองสู้พยากเดินลงเลย
เออ
นี่นะท่านผู้ชม เผื่อมีโชคมีลาภเราจะได้ซื้อชุดไทยมาถวายแม่ด้วยกันนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเลขขึ้นตรงนี้นี่วะ นี่
อืม
เลขเจ็ดห้าเจ็ด นี่ครับผู้ชม นี่เลขห้านี่เลขเจ็ดนะครับผม ห้าเจ็ดแปดหรือเปล่านี่วิเลขแปดแล้วเรามือนี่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 
นี่บ่
บอกว่านี่เอามือออกนี่นี่นี่ตัวเลขแปดนี่ดูในกล้อง ตัวนี้เลขเจ็ดนะครับผม ห้าเจ็ดแปดนะครับ
อือฮึ
มันก็น่าจะเป็นแปดสองหา
หึ
ห้าเจ็ดแปดนะ
หนึ่ง
ถ้า
ท่านผู้ชม
สองห้า
ไม่ถ้าไม่ผิดนะ
เออ
อ่ะท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาส่องเลขธูปนะครับผมที่เรา
ไอ้
อ่าได้จุดขอกับแม่ตะเคียนนะครับผมแม่ตะเคียนกลางเกาะงวดนี้
ถ้าว่าท่านเห็นอย่างอยู่
สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าเพื่อนบ้านด้วยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็รัฐบาลไทยใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม ขอให้ปังๆนะท่านผู้ชม
ป้าสร้างมาเป็นสะเอาว่าว่าหันเนาะ สองห้าเนาะ
เจ้าแม่จ้า
อ้าว
ให้ฟังฟังด้วยกัน เจ้าแม่นะเจ้าค่ะ
น่าจะเป็นแปดสองห้าอ้าววิแล้วมันตรงกับเลขที่เราเจออยู่ในชุดไทยด้วย
เอามาเอาแฟนแล้วค่ะ
นะครับผม
แม่นจ้ะแม่น
เรียวแปลงเพิ่น
ใช่ล่ะแปลงหันนี่บ่
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะไม่อย่างอื่นไม่เบียดเบียนแต่ฟันนี้
ตรงกับ ตรงกับเลข
แป้งมันถึงฝนไง
ตรงกับเลข
เบิดพอดีล่ะ
ชุดไทยด้วยนะท่านผู้ชม
เทมเบิดเลย
เบียดเบียนอย่างคนมีน้ำใจสิถือเลขถือเบอร์นี่โชคลาภมาน้ำกัน
แปดสองห้านะท่านผู้ชม
แปดสองห้า
เจ้าแม่หนาวบ่จ้า
เนาะ ใช่แม่ตะเคียนนะท่านผู้ชม
อ่ะคือเลขแปด
เมื่อจะแม่หนาวประจานี่เอามาทางนี้
ตัวเลขเนาะ
อืม
อ่ะเป็นเลขเห็นเนาะเลขเห็นเนาะ
อยู่บนไหนดีวะ ขอให้เห็นสีแดงจริงๆด้วยจ้ะแม่จ้
โอเค
เพราะว่าเฮาเฮาบอกเจ้าแม่ที่ว่า
า
เนี่ยเนี่ย
ในชุดสีชมพูเนี่ยนะ
อ่ะใครเห็นก็กดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมแม่นอยู่ นี่เลย นี่ท่านผู้ชมตรงกันด้วยนะท่านผู้ชม นี่ครับ ตรงกันเลยนะผู้ชมครับกับเลขธูปนะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมขอให้ แม่ตะเคียนนะครับผม ขอให้แตกจริงๆนะแม่เด้อจะได้มาถวายชุดไทยนะครับผม นะครับพี่ๆมันก็ขอกัน นะครับ โอเคครับตามนั้นนะผู้ชมนะครับก็ สำหรับ วันนี้นะครับผมผมบาซาแล้วก็วิโสพรนะครับลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านนะครับผมโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ